สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพ่อบ้านยุคใหม่นะครับคลิปนี้นะครับผมก็จะพามาซ่อมตู้เย็นนะครับที่มีไฟเข้านะครับแต่ตู้เย็นไม่เย็นนะครับคอมเพรสเซอร์ไม่ทำงานนะครับ ก็ก่อนที่เราจะทำการซ่อมนะครับให้เราทำการถอดปลั๊กตู้เย็นออกก่อนนะครับ แล้วให้เรา ถอดมาดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ล็อกอยู่นะครับให้เรานำที่ล็อกขึ้นนะครับ หลายๆรุ่นอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ ก็ถอดตัวนี้ออกมาครับ นี่นะครับถอด2ตัวนี้ออกมาครับ ตัวสีขาวนี้จะเรียกว่า overload นะครับ ส่วนตัวสีดำจะเรียกว่ารีเลย์นะครับ ตัวนี้นะครับก่อนที่เราจะถอด ปลั๊กออกมานะครับก็ถ้าใคร กลัวลืมนะครับก็ถ่ายรูปไปก่อนนะครับ ถอดออกมาครับ นี่นะครับ ก็สาเหตุที่ตู้เย็นของเราไม่เย็นนะครับก็จะเป็นที่2ตัวนี้แหละเดี๋ยวเราจะมาทำการเช็คนะครับ เราเช็ค overload กันก่อนนะครับด้วยมัลติมิเตอร์นะครับ ผมก็จะ ปรับมาที่โหมดเสียงเลยนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นขาเสียบที่เข้ากับคอมเพรสเซอร์นะครับ แล้วก็ทำการวัดครับ ถ้าเกิดว่ามีเสียงอย่างนี้นะครับยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูที่รีเลย์นะครับ ขานี้ใช้ได้อยู่ครับ ขานี้ก็ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองวัดนะครับตัวนี้นะครับจะมีสะพานไฟนะครับข้ามไปหากันนะครับถ้าเกิดว่าเราจี้ที่ขานี้นะครับขานี้ก็ต้องมีเสียงดังเหมือนกันนะครับ ไม่ดังครับ ไม่ดังครับแสดงว่ารีเลย์ตัวนี้พังแล้วนะครับต้องทำการเปลี่ยนรีเลย์ตัวนี้ใหม่นะครับวิธีการเช็คง่ายๆนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่มีมัลติมิเตอร์นะครับให้เรานำรีเลย์ตัวนี้นะครับมาเขย่าครับ ถ้ามีเสียงดังแบบนี้นะครับกราวๆแบบนี้แสดงว่ารีเลย์ตัวนี้พังแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูของใหม่ครับของใหม่ผมก็ได้ทำการสั่งมานะครับตัวนี้ก็ รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกันนะครับสั่งมานะครับ เราต้องเอามาเทียบกันด้วยนะครับเวลาเราสั่งนะครับเราดูรีเลย์ตัวนี้ก่อนนะครับว่ามีกี่ขานะครับมันจะมี3ขา4ขานะครับอันนี้เป็นแบบ2ขาเราก็ต้องสั่งแบบ2ขามานะครับ ตัวใหม่ครับเขย่า ไม่มีเสียงนะครับ ตัวนี้ตัวเก่าครับ ตัวใหม่ครับ ไม่มีเสียง เราก็ทำการใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ เราใส่เสร็จแล้วนะครับ ก็ใส่ overload นะครับ ตัวสีขาวลงไปก่อนครับ เราตามด้วยรีเลย์ครับ ใส่กล่องปิดฝาให้เรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ เสียบปลั๊กดูครับ นี่นะครับ พอผมเสียบปลั๊กนะครับ ผมก็จะได้ยินเสียงคอมเพรสเซอร์นะครับทำงานแล้วนะครับ แค่เปลี่ยนรีเลย์เพียงเท่านี้นะครับ ตู้เย็นของเราก็จะกลับมาทำงานเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็จะเย็นเหมือนเดิมแล้วนะครับรีเลย์ตัวนี้นะครับ ผมก็ได้สั่งซื้อมาในที่ราคาแค่100 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ เกิดว่าเรายกตู้เย็นตัวนี้ไปให้ช่างซ่อมนะครับ ก็อาจจะเสียหลายบาทนะครับ เราสามารถทำเองได้ง่ายๆเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆได้รับชมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ